มื้อนี้มาเที่ยวชมสวน ชมสวนยาย เบิ่ง
สวนอานนท์แม่บ่สนใจ
เพิ่นเฮ็ดข้าง
หัวเขาก็อีกแล้วว่าอ๋อมันเห็นอะไรอย่างเงี้ย
พี่น้อง
มันจะทำเมื่อหลายหมื่นแล้วมั้ง
แสนกว่า บ่ได้จ้างสร้างได้นี่
บ่ได้เขามันเหนียนนะที่ทางเขา
พี่น้อง เฮือนเพิ่นกำลังเฮ็ดบ้านกลางน้ำ โอ้ เป็นตาม่วนเนาะ บ่ทันแล้ว สวนน้อยๆได้พี่น้อง แต่ว่า เป็นตาอยู่ ตะมุตะมิ เนี่ย ฝรั่ง
มันเข้าใกล้ตัวที่มันตั้งกล้องนั่นสิ
แอบมาลักเห็ดเพิ่นพี่น้อง
ที่มันออกหมดทุกกล่อง
อุ้ย อุ้ยพี่น้อง ลัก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 
กระจอกลักเฮ็ดเพื่องเขาเด้ออย่าลักเฮ็ดเพื่องเขาเด้อ อีพ่อ
อุ้ย ไข่ซ้ำไข่เป็ด
ปู่ย่าตายายเฮ็ด
ก็ยังว่าแต่กี้มันใหญ่อีหลีได้มึง
ซ้ำไข่เป็ดใหญ่กว่าไข่เป็ดอีก
เฮ็ดไข่เป็ดหน่อยกว่า เอาต้นนี้เด้นี่
แต่มันออก
อู้พี่น้อง
พร้อมกันสามอันนี้ของมันดีตัวนี้มันออกมันเหลืออยู่อันนี้มันบ่ทันออกนี่
อันว่า อันตุ
ทั้งนี้นี่สอกแสกเขาไป
พี่น้องมันใหญ่ได้เบิ่งในกล่องบ่ค่อยใหญ่ได้พี่น้อง
เสี้ยนกินเสี้ยนซื้อเฮ็ดกินก็บ่เคยเห็นใหญ่ปานนี้ดอก
ใหญ่ ใหญ่สักกำปั้น
ใหญ่กว่าในกล่องเด้อใหญ่กว่าไทยก็ยังว่า
หาดอกโล
เออว่า
หาซื้อบ่พี่น้องหาดอกโลเด้อค่ะ
นักจะได้
หาดอกโลนึงได้เทละ เนาะ
อืม ก็งามผู้งามเด้อ
โอ้ ยงามของมันคือแปลก
ถ่ายมาหน่อยค่ะ
ตัวบ่ได้ใจบ่โทษไปปะหน่อยตัวอยู่ไกลตัวบ่ได้ใจ
หัวสิเหลือใจเฮ็ดหยังเนาะก็กินน้ำมัน
ดีใจเนาะ อยู่กินน้ำอยู่ว่าหากบ่คือเฮาปลูกเองได้
จักละ
สวยพี่น้องเพิ่นเฮ็ดสวยจด
มันม่วนเนาะ
ม่วนก็มาม่วนน้ำมันว่ะ
โอ้ ยดีใจดี
ม่วนน้ำมันก็กินบ่ได้เด้ตัวนี้บ่มีแขว
บ่แป้งบ่ทั่ว
บ่ทั่วยำบ่ได้ดอกบ่เต้นคือจัง
คนบาดนี้
ก็ฟังหายฟังหายเอาวะ
พี่น้องข้อยสิพามาเบิ่งขุมทรัพย์
อีพอกู
<laughs>
ป้องกันอีหลีมอง
มันคือดกแท้
บ่ฮู้
พี่น้องดกคัก
มือมันดีนำแต่นี่ระวังเสื้อเขาเด้ออย่าไปเหยียบมันสิ
ฟังว่าหยังจังดกเอาเถอะเนาะก็กันเอเหล่อยู่
หนึ่ง สอง
หก
สาม สี่
เฮ็ดหน่อยดิ
ห้า พี่น้องสีไหม มันสุกหรือยังนี่
บ่
บ่
อุ๊ย
ระวังเหยียบเนี่ยก้าวขาเด้อ
เบิ่งพี่น้อง
เจ้าของมันมีแต่อันนี้
เขายอกเอาแต่ว่าผมว่าเขาคือเฮาว่า
เจ้าของมันยังผัวว่ามากันนี้
นะ
บ่ฮู้เรื่องเนาะ
แล้วคนบ่ฮู้ปลูกเนาะ
บ่ฮู้สิฮู้เด้
คนบ่ฮู้ปลูกบ่ฮู้ที่บ่ได้อันติ
เออบ่ฮู้สิฮู้เด้
พี่น้อง
โอ้ยนี่ตัวนี้ก็นี่ปลาโดดถ้าเอาตัวนี้ว่าอันเดียวน้ำมันเด้อนี่
เฮาเรา
โอ้ตัวนี้หลายเนาะ
บุญในบ่นี้
เลาปลูกดกคัก
จักของนี่
ป๋องเดียว
ของเจ้าป่าจะสิหลายเอาเถอะ
หลายแนวจด บ่ฮู้นำมันแล้วคือมันป๋องคือมันซองบ่ฮู้ถ้าไปถามมัน
โอ้
หน่อยมาถ่ายเอาแหน่งาม
ยดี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 โอ้ยดี้เขาอยากได้พันธุ์นี้นี่คิด
โอ ย
เฮาก็อยากได้คือกันบัดนี้
ว่ามันดีเลยเออ
คูณพันหนึ่งก็งามคือกัน
พันธุ์นี้มันงาม
มันทุกหลายหน่วยอย่างนี้
ทุกหลายแล้วมันเอาไปหลายแล้ว
พี่น้อง ปานแตงโมเหลือง อันนี้มันคือแต
ไทย
งไทยนะพี่น้อง
มีหลายพันธุ์ค่ะ
บ่แม่นแตงโมเหลืองได <laughs>
มันตากปนกันฮะว่า
มันขายหน่วยจะได้เดี๋ยวมันสิบ่ขายได้ดีของมันถึงมันอยู่อำเภอ
อ๋อ อย่า
บ่มันขาย
ปลูกได้ดกคักพี่น้อง
เนาะโอ้ยดกของมันสิซาไหมติปาหน่อย
เออพี่น้อง เมื่อพี่น้อง ครอบครัวนี่
ซาไหมงามเลย
<laughs> ครอบครัวนี่สิ ครอบครัวอยู่กันเป็นครอบครัวตุมูตะมิ
ก็เฮ็ดละโงก
อยู่กันเป็นครอบครัว
ตัวนี้ก็พันธุ์ใหญ่อีกอ้อนี่
โอ้ ย งามแท้
คนละพันยังไง
เนาะ
นี่เฮาก็มาพันนี้มันก่อน
เป็นซะ ดีแห้งแล้วว่ามันได้แบบนี้เนาะ
คนก็บอกแต่ว่ายายมันบ่คือกันมันต่างเม็ดปนกันเฮาก็บอกแต่จังซี่
อุ้ยมันก็บ่น่าเชื่อ
มันต่างเม็ดปนกัน
จักปลูกจักซ่องนี่ โอ้ยถ้ามาสิอันนี้ดีอะเถ
มันก็ว่าซองเดียวซองเดียวบ่หมดมันก็ว่าอยู่จัง
เนาะ
พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นซื้อมา
มันเกิดดีจะได้
ซองเดียวแต่ว่า
หลายมีทุกพันเลย
ได้หลายพัน มีหน่วยกลมหน่วยยาว อีบอันนี้ก็ครอบครัวหนึ่ง
เออ
อุ้ย
เอาว่าที่ครอบครัวตัวนี้
เอาแล้ว
เอาแล้ว ข้างหลัง
ขอคนนี่ก็งามคือกันนี่
ครอบครัวนี่อะ
ซองกูบ่ฮู้อยู่
ซ้ำเด็กน้อยทารก พี่น้อง
ก็มาอยู่เด้อนี่
<laughs> ซ้ำเด็กน้อยทารก
นี่น้อยนี่นี่
นี่ตัวนี้จะงามกว่า
โอ้ยงามแท้
ขอคนนี่งาม
สีนี่อีกอุ้ย
กูอยากนำแนวของเขาอยู่กูสิทำย่อง
พี่น้องเบิ่ง
เอาสู่แนวเด้อป้าหน่อยเด้อ
โอ้ย
เอาแนวก้มนั่นน่ะ
แนวละนิดละหน่อย
สิมาเอาพันธุ์นำเพิ่นให้มันสุกก่อนสิมาขอเม็ดเพิ่น
สิขอสักหน่วยว่า จังสิฮู้ว่าหวานบ่หวานแซ่บบ่แซ่บรัก
แป้งขิงพี่น้อง
บ่ทันงามดอกบ่ทันได้ใส่หยัง
แป้งขิงอันนี้ก็เป็น หอมแด
มันว่าเสือมันเดินแล้วเอา
ง ปลูกไว้กินพี่น้อง